โอเคครับทุกคนครับวันนี้มาอยู่ผมนะทุกคน TaeZpace นั่นเองแล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวผลหมีหรือผลเพนที่เพิ่ง rework มาใหม่นะครับทุกคนซึ่งอันนี้ผมก็ได้ทำตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เรามารีวิว skill คร่าวๆนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงเอฟเฟกต์ยังไงกดค้างเป็นยังไงนะทุกคนอันนี้รวมทั้งตื่นแล้วก็ไม่ตื่นด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้มาสอนทำนะทุกคนแล้วก็อาจจะมีสอน trick เล็กๆน้อยๆสำหรับผลหมีนะครับทุกคนโอเคก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วเราไปเริ่มดูเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเฮ้ยทุกคนเคยเจอปัญหา Robux ไม่พอเวลาจะซื้อของในเกมกันไหมหรืออยากได้ game pass เจ๋งๆแต่ยังไม่รู้จะเติมร้านไหนดีผมขอแนะนำนี่เลยร้าน Bubble Shop ร้านเติม Robux กด game pass บริการแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Ranger และแบบอื่นๆอีกมากมายราคาน่ารักบริการรวดเร็วทันใจใครสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลย คือก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโคตรเท่ อันนี้คือผมต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้คือข้อเสียนะ อาจจะไม่ได้ดีเท่าเหมือนแต่ก่อนนะครับ คือเมื่อก่อนมันสามารถเอาไปล่าค่าหัวล่าอะไรได้ใช่ไหม แต่ตอนนี้คืออาจจะทำอะไรได้น้อยลงนะครับ อาจจะต้องไปเล่นสายผลแทน อาจจะเล่นสายปืนไม่ได้นะ ก็อันนี้เป็น skill one tap นะทุกคนก็คือ เอ็ม วัน นั่นเอง จะตีเป็นสี่จังหวะนะครับทุกคนนะดูหนึ่ง สอง สาม สี่นี่เป็นไงทุกคนเท่ปะ damage อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับ อันนี้อัพผลตันแล้วนะครับ mastery อยู่ที่ ห้าร้อยสิบเก้า นะครับทุกคน ต่อไปไปดู skill Z กันนะครับทุกคน ต่อไปเป็น skill Z นะครับทุกคนก็คือถ้าสมมติว่ายังไม่ awake นะครับทุกคนกดค้างมันจะปล่อยรัวๆนะครับทุกคนแต่ถ้าเรา awake แล้วใช่ไหมเราสามารถกดครั้งเดียวแบบไม่ต้องกดค้างก็ได้นะครับทุกคนก็คือจะหน้าตาอย่างนี้นั่นเองนี่เป็นไงครับทุกคนแต่ว่าถ้าสมมุติเรากดค้างใช่ไหมอ่ะผมก็บอกก่อนเลยว่าไอ้พวกเนี้ยจะเป็นหลอดที่เราต้องเก็บนะครับทุกคนเห็นหลอดแดงๆปะเราก็ต้องใช้งานเหมือนกันนะทุกคนก็คือมันมี stamina ของเจ้าผลหมีด้วยนะครับอ่ะ skill Z นะครับทุกคนถ้ากดค้างมันก็จะปล่อยรัวๆนะครับทุกคนก็คือจะไม่สามารถหยุดได้นะถ้าเราปล่อยแต่ว่าจะปล่อยรัวๆเป็นจังหวะแค่แป๊บเดียวนะครับอ่ะลองดู ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าสมมติว่ามันหมดรัวๆใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเป็นจังหวะเห็นปะ ค่อยปล่อยอย่างนี้ปึ๊บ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  โอเคครับทุกคนต่อไปเป็น skill X นะครับ skill X ก็คือจะไม่เปลี่ยนนะครับทุกคนแม้จะ awake หรือไม่ awake ก็ไม่เปลี่ยนนะครับทุกคนนะมาลองดู นี่นะครับ นี่เป็นไงโคตรเท่ damage ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับทุกคนโคตรเวอร์ต่อไปเป็น skill C นะครับทุกคนถ้าสมมติว่ายังไม่ awake จะไม่สามารถกดค้างได้นะครับทุกคนแต่ถ้าสมมติเรา awake แล้วใช่ไหมเราสามารถกดค้างได้ทุกคนแล้วคือแบบ skill นี้เป็น skill ที่ผมชอบมากเลยเว้ยมาลองดูดูนะครับทุกคนปึ๊บดูดูท่าดูการตั้งค่าดูอุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเท่ครับทุกคนเนี่ย damage ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับทุกคนก็ถือว่าไม่ได้แย่ต่อไปเป็น skill V นะครับทุกคน skill สุดท้ายยังไม่ยังไม่สุดท้ายเรามีอันนี้ skill V นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนี่ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับทุกคนอ่า ต่อไปเป็น skill F นะครับทุกคนถ้าสมมติว่าเราไม่ awake จะไม่สามารถกดค้างได้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติเรา awake แล้วเราจะกดค้างได้แถมทำ damage ได้ด้วยนะครับทุกคนเรามาลองดูปึ๊บ นี่นะครับทุกคนโคตรเท่เอา คือเมื่อกี้ผมแค่ใช้ไม่โดนเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร นี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน skill F คือเราต้องใช้ให้โดนนะมันจะใช้ยากหน่อยถ้าสมมติเรากดค้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแบบเล็งไปหน้ามันก็จะไม่โดนนะเพราะมันพุ่งขึ้นฟ้านะโอเคไหมเข้าใจไหมคือมันต้องใช้ระยะใกล้มากๆนะทุกคนและนี่ก็เป็น skill highlight ที่สุดนะครับทุกคนก็ต้องบอกก่อนว่าเห็น stamina หลอดแดงไหมคือเราต้องเก็บนะสามารถเก็บได้จากการที่เราโดนมอนตีหรือว่าเราจะกด skill อย่างนี้ก็ได้นะทุกคนค้างเห็นปะมันก็จะมีลูกไฟเราก็ต้องเก็บไปปุ๊บ เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มลูกไฟอ่ะนะครับทุกคนอ่ะพอแล้วหลอดเราเต็มใช่ไหมครับทุกคนจะมีแค่ skill V อย่างเดียวเลยนะครับทุกคนที่เปลี่ยนก็คือมันจะใหญ่ขึ้นนั่นแหละอ่ะ นี่นะครับทุกคนกดค้างก็จะประมาณนี้เป็นเนี่ยดูดิใหญ่กว่าตอนแรกเยอะเลยคือก่อนหน้านี้ก็กดค้างนะครับทุกคนนี่กดปล่อยจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไกลขึ้น damage แรงขึ้นด้วยนะครับทุกคนและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับทุกคนยังมีโหมดสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือโหมดบ้าคลั่งส่วน passive ของโหมดบ้าคลั่งสามารถใช้ได้แค่ตอนที่เราเราต้องโดนมอนตีจนแบบเราร่วงเลยนะครับทุกคน อ่ะลองดูให้มอนมันลุมตีผมกันได้ยังปึ๊บอ่ะนี่เป็นไงทุกคนโคตรเท่และโหมดนี้คือจะวิ่งไวมากๆเลยครับคนแดงก็จะประมาณนี้ครับคนกด F ได้นี่เป็นไง skill ทุกอย่างก็จะแรงขึ้นนะครับทุกคนก็จะไวขึ้นด้วยอ่ะเราลองมาดู skill C นะครับทุกคนนี่จะประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่ นี่เป็นไง ดูดิครับทุกคนใหญ่ขึ้นด้วยมาดู skill V นะอันนี้ skill highlight เลยนี่เป็นไง ปุ๊บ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 นี่เป็นไงทุกคนใหญ่ไหมแล้วมาแรงขึ้นด้วยนะครับทุกคนก็ผมแนะนำให้ทุกคนลองมาใช้ดูนะครับอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่อยากจะสอนทุกคนนะครับทุกคนก็คือกด skill Z ค้างใช่ไหม แล้วก็ skill F ก็คือถ้าสมมติเราเก็บไอ้พวกนี้ใช่ไหม skill F เราจะรี cooldown ให้นะครับนี่มันก็จะกดได้สามทีเข้าใจไหมครับทุกคน และสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสามารถเม้นมาถามได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้คืออ่ะลืมบอกนะครับทุกคนว่าถ้าสมมุติว่าหลอดแดงเราหมดใช่ไหมเราก็จะร่วงแบบนี้นะครับทุกคน